สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมนี่อีกคันหนึ่งครับ Benz E สามร้อย Coupe ตัวล่าสุดครับ กับระบบที่เรียกว่ารถรุ่นนี้เนี่ย ใครไม่มีเนี่ยนะ ถือว่าตกเทรนด์เลยครับ ระบบนี้สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาอยู่ในรถ Benz E Coupe คันนี้ครับ คันนี้เครื่องเสียงมา Full System เลยนะครับ ภายในรถรุ่นนี้นี่ผมชอบมากครับ อย่างกับยานอวกาศเลยครับเนี่ย ดีไซน์ออกมานี่ล้ำมากๆครับ โอเค แล้วนี่ครับหน้าจอครับเป็นระบบ Android ครับ ซึ่งผมกดปุ่มแช่ไว้นะครับ ระบบจะกลับมาเป็นระบบ Benz เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มนี้ครับ กดแช่อีกทีครับมาเป็น Android อ่าทีวีก่อนครับทีวีก่อน อันนี้ครับ เราก็สามารถเลือกช่องได้ครับ สามห้าเจ็ดเก้า นะครับ เป็นทีวีดิจิตอลครับ ภาพคมชัดเลยครับ แล้วลองดูครับจออลังการมากใหญ่จริงๆนะครับ เรากดไปทีนึงครับ ระบบจะมาที่ Android ทันทีนะครับ แล้วสังเกตนะครับการ control นี่ครับ ด้วยการใช้เมาส์ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ลูกเล่นต่างๆ ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ Player การดูไฟล์หนังครับ ตัวนี้เป็น Android รุ่นใหม่นะครับ ผมบอกให้รับทราบไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player คือการดูไฟล์หนังทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เค วี เอ็ม พี โฟร์ นะครับ โอเค เราไม่ใส่ไฟล์หนังไว้ข้ามไปเลยครับ เรารอกันมาเยอะแล้วครับ JOOX ครับ นี่ครับ ทัชเข้าไปเลยครับ การเล่นเพลงออนไลน์ครับ ไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกต่อไปครับ แบบนี้ครับนี่คือการเล่นเพลงจาก JOOX ครับ แล้วสังเกตว่าจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ รายละเอียดด้านนี้ก็ได้ด้วย แล้วด้านนี้ก็ได้ด้วยนะครับ มันปรับให้ตามอัตโนมัติเลยครับ เพลงอื่นก็ได้แบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือ JOOX ครับ อ่า โอเค จาก JOOX แล้วมาดูครับ ลูกเล่นอีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือ YouTube ครับ การดูหนังนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นนี้ครับ กดเข้ามาครับ แล้วพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ The Rapper เห็นไหมครับ มาเลยครับ รายการตอนนี้รายการโปรดต่างๆครับ เราจะไม่พลาดต่อไปครับ ดูได้ตลอดเลยครับ นี่ครับ แล้วที่สำคัญภาพใหญ่คมชัดครับ อลังการครับ นี่ครับ โอเค จาก YouTube แล้วนะครับ มาดูอีกอันหนึ่ง และที่น่าสนใจคือปุ่มนี้ครับ ผมกด Return จากปุ่มนี้ได้เลย เห็นไหมครับ กด Return ออก ออก ออกมาได้เลยครับ สะดวกมากครับ ขณะขับรถอยู่เราใช้เมาส์แบบนี้ได้เลยนะครับ อีกอันนึง อันสุดท้ายคือ Google Map ครับ นี่ครับ การนำทางด้วย Google Map ครับ จะไปที่ไหน เราพูดได้เลยครับแบบนี้ M Quartier มาเลยครับ M Quartier ก็เป็นการนำทางให้เราทราบเส้นทางล่วงหน้าเลยครับว่ารถติดแค่ไหนใช้เวลาขนาดไหนครับ ใครที่ใช้ Google Map อยู่นี่ทุกคนทราบหมดว่าครับว่าตอนนี้เป็นที่นิยมกันจริงครับ นี่ครับ โอเค นี่ก็คือความล้ำๆนะครับของระบบ interface Android ตัวล่าสุดตัวนี้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยศรีด่าน
เห็นไหมฮะนำทางอยู่นะครับ
สิบสาม แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยศรีด่านสิบสาม
แม้กระทั่งเราไป option อื่นมันก็ยังนำทางให้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ความล้ำๆแบบนี้ครับ ก็ผมบอกได้เลยว่า E-Class รุ่นนี้ใครใช้อยู่ไม่ควรพลาดจริงๆครับใครที่สนใจครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Mirage Audio ครับ เราสร้างสรรค์ความสะดวกสบายและความสุขภายในรถให้กับทุกท่านครับ ด้วยสโลแกน Happiness on Road ครับ โอเค วันนี้ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ